นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นทรงราชย์และเฉลิมพระปรมาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานครองแผ่นดินโดยธรรมดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ทรงดำรงมั่นในทศพิธราชธรรมราชธรรมแห่งพระเจ้าแผ่นดินสิบประการโดยเฉพาะประการที่หนึ่ง ทานบารมี ที่ทรงบำเพ็ญด้วยการให้ ด้วยทรงตั้งมั่นในการดูแลทุกสุขของประชาชนเสมอมา พสกนิกรไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศเมื่อประสบความทุกข์ยากจะได้รับพระมหากรุณาอยู่เสมอ ความช่วยเหลือพร้อมกำลังใจที่พระราชทานไปถึงอย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชน อามิสทาน พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ สาธารณสุข และการศึกษา อีกทั้งพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ที่ทรงปฏิบัติเพื่อราษฎร สะท้อนถึงทานบารมีในส่วนอามิสทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญเพื่อให้ผู้อื่นได้อย่างประโยชน์และกำลังใจที่พระราชทานแก่ประชาชน และในส่วนธรรมทานคือการให้ปัญญาและให้สติ ซึ่งทรงบำเพ็ญผ่านพระบรมราโชวาทที่พระราชทานในวาระต่างๆ
กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุด กำลังใจหรือความมั่นใจ มาจากสิ่งที่ได้รับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้อง เวลาท้อ ก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณา แล้วก็ทำต่อไป
ทรงหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการให้ด้วยพระราชกรณียกิจด้านจิตอาสาเพื่อปลูกฝังจิตสาธารณะในการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน นอกจากนี้ยังมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในอันที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับทั้งแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะ อุตสาหะ และพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อพระราชทานชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และสร้างความผาสุก มั่นคง แก่อาณาราษฎรของพระองค์ พระมหากษัตริย์ทรงคุ้มครองดูแลประสบกนิกรของพระองค์ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขบนผืนแผ่นดินไทย คนไทย มีสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ และหลักชัยแห่งชีวิตที่ดีที่สุดเสมอมา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รัฐบาล และปวงชนชาวไทย